ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังบุญโทภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโบวินโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
หังสหัสสมภินิมิต
สาวุทันตังคิริเมขรังอุจิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิมาลาติเรกมภิโยติตสาปรันติงโคลัมปนาลวกมะธรรมทาทยาคังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงกจวรังอติมันตภูตังทาวังกิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิโอเกตคาธรรมติหัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมาลวันตังเอ็นเทปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิกาตวานากาตมุตลังอิวกาปินิยาจินจายตุจวัจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิจินาชิตวามุนินโทตันเต สสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุจกังวิพุทธังมเหติงพุทเทนะเทระภุจเกนะธรรมาปยันโตเอนโทปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทติพุจเกนะสุทัตถานทังพระมังวิสุทธิสุติเมธิปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาทายโยวาจโนทินติเนสรเตมทันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมกขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย
การุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนังวิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันตุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหนโตจะสุเยทังพมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกันตวานรพันธเต ปทากิเน